อยากกินอยู่
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวมิวกี้ ผมสองจอกอีกแล้ว สวัสดีจ้า ไวๆ มันคือไห้ตอมตา อากาศฮ้อน เบิ่งส่ง เด็กดื้อเด็กซน เหี่ยวแล้วบ่ เบิ่งส่งอะ อยากกัดโปรตีนเองได้ อยากกินน้ำแข็งนะแม่ใหญ่ เอาให้นะก้อนน้อยๆ อยากกินน้ำแข็ง
ตบมือเด้อบัดนี้
ตบมือ ตบมือ ทูจ้า ทูจ้า มิวกี้
ทูจ้าดูลูก
ทูจ้า สบายดีจ้า ป้าลุงไป
อันนั้นนะ ทูจ้า เอ้ย
ทูจ้า ทูจ้า ไวๆ ไวๆ สอนเพิ่นดูเว้ย สอนเพิ่นดู เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งดู
ทูจ้า
ทูจ้า ทูจ้า ไวๆ
เห็นดู เห็นดู
ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้า
เบิดเท่านั้น
เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย คำอย่างเพิ่นอยากเฮ็ดก็ได้
ยันอยู่ตึงๆ ยันอยู่เคลียร์
มีแต่ตุ่ม
ตุ่มแล้วล่ะ
มีแต่ตุ่มคือสิคัน จักเป็นจักแพ้อิหยังก็บ่ฮู้ ข่อยเอาขี้หมิ่นทาให้ เบิ่งนะนาง
นี่ นี่
ในแขนน่ะสองข้างเลย ในคอน่ะกินน้ำหมากเกี้ยงเนาะ คั้นน้ำ บีบน้ำหมากเกี้ยงให้กิน แล้วเพิ่นคายแล้วเปื้อนเบิดเสื้อ ในแก้มน่ะก็ขี้หมิ่น ผมสามจอกหรือผมสองจอก มักดึงออกได้ ทูจ้า ทูจ้าอีกดู ทูจ้า ทูจ้า
ทูจ้าได้
ทูจ้าป้าลุง ทูจ้าลูก ทูจ้า สอนเพิ่นเลยนะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด บัดเพิ่นอยากเฮ็ดแต่ก็เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น ทูจ้า ทูจ้า ไว้ ทูจ้า ป้าลุง ทูจ้า ไว้ มาหน่อย <laughs> เบิ่งเสื้อกับเพื่อน เสื้อส่งบ่ได้เป็นตาเอาดอก ตามภาษาเด็กน้อยบ้านนอกอะเนาะพี่น้อง
เกี่ยงเนาะ
เกี่ยงยังอยู่ หัดกินหลายแล้วมื้อนี้ ยังอยู่ในตู้ เออ ทูจ้าแล้วนะ ทูจ้า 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 ทูจ้าเอ้ย
นี่ เมื่อนั้น
เวลาเพิ่นให้อาบน้ำนะก็มาแต่นั้นนั้น ทูจ้าบ่เป็นเวลาเวลา เอ้ย นุบมือขึ้นนะว่ะ กำมือ เอา ชงเปียก ค่ำแล้วมื้ออื่นลงไปหาใส่บาตรได้นี่ ผมสามจอกกับสองจอก ฮ้อนก็ต้องทนเนาะ กับสิตัดผัด มันก็บ่วิดคือเก่า ปีหน้ายามฮ้อนมันก็ยาวส่ำนี้ก็พอกระเทินอีก ให้มันยาววิดไปเลย มัดม้วนขึ้นบาดเดียวนะพี่น้องเอ้ย จ่งมาหลายเดือนแล้วเผื่อสิยาวส่ำนี้เนาะ คำตัดผัด มันฮ้อนตัดผัด มันก็บ่ยาวจักเทื่อแล้วเนาะ
จ้ะ
เนาะมิวกี้เนาะ มื้ออื่นวันที่ 5 มื้อนี้วันที่ 4 มื้ออื่นวันที่ 5 มิวกี้ก็ได้ครบรอบ 11 เดือนแล้ว วันที่ 5 เดือน 5 ก็ครบ 1 ปีแล้วบ่มิวกี้บ่ กำลังหัดยืนตั้งไข่ กำลังหัดยืน ปีปลายพุ้นแหละสิย่างนี่นะ กำลังหัดยืน ยืนก็เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเริ่มปะมือยืนน้อยๆ
ลูก อันมาสะอาดอุ้มมา
เป็นหยัง
น้อยๆ หนึ่งคน 7 เดือนปลาย
เป็นหยัง ยืน ฮู้
เอาไปขายงูสวรรค์เป็นเดือน 2 เดือน
ไปนอนขายพู้น
ผู้ใหญ่ 4 ปี ผู้น้อยหาได้ 7 เดือน
ผู้หญิงบ่ได้ให้
โอ้ นุ่งแต่เสื้ออันสายเดียว คือเสื้ออีนางอันชุดแตงโมดิ อุ้มเลาะอยู่ นาเต็นให้นั่งกินข้าว แข้วหาได้สองเล่ม ป้อนกับน้ำต้มอันอบกระดูก หมูบับหมูบับ สบาย
เช้านี้เขาลองป้อนปิ้งตับกับข้าวเหนียว บ่กิน คนบ่มักกินตับอีหลีดอก ข้อยผัดเห็นเพิ่นบ่ได้กินตับจักเทื่อ พยายามให้เพิ่นกินตับ ไผบ่มักกินอาหาร
นี่
เออ
น้อยๆ บ่ว่า
ลูกก็เจ้าผัดกินแฮงแซ่บแต่ตับเลย อันนี้เพิ่นว่ามื้อหน้าก็
ชี้ดู ใช้แม่มึง ชี้ดูลูก
เริ่มซี้เดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้ เริ่มซี้เดี๋ยวก็เริ่มฮู้จักใส่นั่นใส่นี่ ใส่เป็ดใส่ไก่ ใส่ผู้นั่นผู้นี่ เริ่มซี้
ปากเลยเด้นี่
เฮียนเบ้าบ่ มิวกี้บ่ มิวกี้ เบิ่งเสื้อกับเปื้อนเด้อพี่น้อง เสื้อส่งเปื้อนบักเกี้ยง ส่งกับเปื้อน คานเอาในกลางเฮือนเบิ่งนี่ ดำปิดปี มื้อหนึ่งบักหลายสุดหนึ่งลิ้นยัง ยืด เริ่มยืดห่างแล้วมิวกี้เนาะ เพราะว่าใกล้จะฮอดปีแล้ว ไผมามิวกี้ ไผมา ไผมามิวกี้ อาบน้ำแต่เช้าๆ พู้นเนาะ กลางเว็นเอาสิ อยากเพิ่นอยากก็จังอาบ แต่ว่าอดเอาไว้เพิ่นอาบ อาบตอนแลง เห็นพ่อเพิ่นมา
เอ้ย เอ้ย
จะสิไปนาเลย เบะก็สิไป มื้ออื่นพุ้นเราจะเข้ามา เห็นพ่อมาบ่มิวกี้ นั่งคอย ขึ้นไปปงหม้อไก่นางก็ ต้มไก่ให้มิวกี้ ต้มเนื้อไก่ เอาคอยน้ำอีกเลย เอา นี่ก็อยากไปน้ำนะ ห่านเช้านี่ก็ปุปุ ถิ่มจอกเลยดีได้บ่ตกลงขี้ดินคานล่างอีก
คานล่างเย้
อากาศมันร้อนมันขี้ไห้ตอม
อยู่โคกนี่สิหลายนะขี้ไห้
อยู่ป่าเนาะ ไอ้สิบ่เว้าเลย ปฏิจักจัน เสียงใครวะ เสียงบักเกอร์เหรอ วู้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  คอยนำพ่อเด้อ
มาแม่
มันจะเข้าก็อ้อมมา
เข้ามันยากบ่
พ่อเพิ่นไปมื้อนาไปแซมหัว กลางเว็นมันแดด ตอนแลง โอ้ย ใช่
สบายดีเด้อพี่น้อง นั่งเปิดโป๊ดเด้อ
ไปใช้หัวเบงเอ้ย
มิวกี้ มิวกี้ สวัสดี
เพิ่นเฮ็ดแล้วกินนี่เนาะเว้ย
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหัดบ่ได้เหยียดมือสิได้ ตามภาษาเด็กน้อยกำมือสองเบื้อง เฮ็ดบ่ได้ยกสูงเนาะ ต่ำๆ แบบ
โอ้ย
บอกตัวได้เถื่อยังเฮ็ดดอกน้อยหนึ่ง
ท่านเด้เก็บให้แน่เนาะ มิวกี้เนาะ
ก็เก็บให้เลยบ่ล้างเอง มันอ้าวสะสม เพราะว่ามีมื้อใดมื้อหนึ่งแล้วมันสิตก มันอ้าวมาหลายมื้อนะ อ้าวแบบคือฝนตก มันยังอยากมานำแม่อีกแล้ว
โอ้
ตาย
จุกจุก โอ้ย น่า ชาติเด้
เพิ่งพอใช้ยังบ่ได้กวนขนาดนี้
ผมเด้จะว่า
คิ้ว โอ้
ผม
กลิ่นเหม็นเปรี้ยวเลยบ่ โอเค
เปรี้ยวเลย อาบน้ำ
กลิ่นเหม็นเปรี้ยวเลยหัวนี่ เหม็นหึ่งๆ
สระคู่มื้อ
เหื่อหลาย ป๊าด สระคราวเดียวหนึ่งมันแห้งบ่ได้หึงนี่ก็คิ้วอีก เหื่อหลายคนฮ้อน เฮ้ย ผมหนา
ลูกอย่าไปลูกล่ะ อยู่ในตีนมันสิดีดหั่น
โอ้ โอ้ โอ้
ตีนมันดีด หงายหลังขวนได้บ่ใช่เอ้ย
มันมักขึ้นไปเด้งหมู่ได้
เอ้ย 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 โอ้ย ท้องแปร
ไปใช้นี่
ท้องแปรไปเลย
โอเค เฮ็ดแม่พอใช้นอนลงยามใดมันปีนขึ้นเลย โอ้ โอ้
อย่า อย่า อย่า
อย่าไปญาติของเล่นนะ
อย่าญาติพอใช้
เฮ็ดพอใช้เล่นยังอย่าไปญาติเอา
สวัสดีผู้ สวัสดี
สวัสดีจ้า มิวกี้
เอ้ย
เออ
เก่งนะนี่
เฮ็ดอีกด้วย อีกด้วย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ไว้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ดีจ้า
เออ ยกมือ
บอกว่าอ้อมกระจุยกระจายมันเลย
ยกงามๆ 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 บ่ให้กินขนมได้ บ่ให้กินขนมได้ค่ะ ตกกระดา
หวาดเสียวไม่ได้ตก
ตกผู้แล
มันขย่มทุกน้ำจนอันนี้
โอ้ย ที่ชักมึงบ่เฮย
คนโตคิวๆ อ้าว เบิ่งคนน้อย คนน้อยผู้
โอ้ย
เอามา มา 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 เห่า
สวัสดีจ้ะ
ปลูกไว้ใช้งูไปพุ้นแล้ว ยูกี้ก็มักเพื่อป้ามันได้
โอ้ อ่อน
มักเพื่อมักไปอันนี้ป้ามัน พอชัยเอ้ย ฮ้อน คนผัดคนบ่อยู่ซื่อๆ เนาะ บึ้มบึ้มอยู่เว้ย คนผัดฮ้อนๆ ผู้ใหญ่ก็ยังมุดมัด
เฮ็ด
คนบ่อยู่ซื่อๆ นึงฮ้อน
บ่มีขนมให้กินดอก
มุนหอบเบิด
บ่มีให้กินดอกขนมหั่น
เห็นกิน อ้าว เอายุม เห็นกินยังบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้ อยากกินน้ำหมดละ
เอา เอา เอา
เป่าดู เป่าดู เป่าป้าลุงเบิ่งดู จับเอา
จับเอา 3-4 ทุ่มก็ลุกมาเป่า
<laughs> เด็กหมู่นอนบ่เลยมาเป่าหัวไก่คอไก่ปูดปูดอยู่มื้อนะ
เอาโตมันน่ะ เมื่อกี้ได้หัวมัน
เป่าดูมิวกี้
เอาโตหัวมัน
เป่าแล้ว
เป่า เป่าป้าลุงเบิ่งไว้ ไป เป่านำแม่เฮ้ย
เพิ่นเป่าเพิ่นคือบ่เมื่อยเลย เป่าต่อเนื่องอะไรบ่นะ
กินนี่อยู่พี้ ลอยมาพี้
เออ
กินเพิ่น
กินหัวโพดโพเลยพี่น้อง กินเหม็นหู เหม็นเหงื่อ เหม็นส้มๆ นะ
สระกะบินคือเก่า
สระกะบินคือเก่า มันเหื่อ
ผมดกผมหนา
มันฮ้อนผมมัน อะไรเพิ่นเป่าเลยพอใช้เบิ่ง
เป่า เป่า ม่วน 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 ตบมือ ตบมือทำไม ตบมือทำไม ตบมือทำไม
เป่าอีกได้ไหม
ก่อนแม่เบิ่นแฮงแล้วบ่
อันนี้ก็หมุนอยู่ คนน้อยนี่ก็หมุนอยู่ หมุนทางนั้นทางนี้ จ๊ะ พอใช้นี่เย็นบ่คิ้วเนาะ พอใช้ มิวกี้คิ้วหัวว่ะ เหม็นหัวขนาดเลย เหื่อออก มื้อแลงสระผมไปแล้วค่ำๆ ก่อน น้องพลอยใสพัง กระจุยกระจายผ้าอ้อม
นี่เด้
ส่งก็ดำปิดปี
เอาขุยได้มาให้เป่าแล้ว
เออ
แฮงหลายขนาด
บ่เมื่อยว่าเป่า
เป่าแคน ซื้อแคนมาให้เป่า เนาะ อีนายพลอยใส
ไปเป็นเลย เอ้ย เสื้อผ้านะแพรไปตะเบิ่ง ซักยากแท้ใด
ยับมา
ย่อง เอาน้ำยาป้ายก็ยังบ่ออก
พลอยใสถึกบาทาเป็นลมต่วนโลด
ใช้ถึกลูกลม ลูกลงเขาแล้ว ฮะเด้ เห็นหมู่หลิ้นยังไปญาติได้เพิ่น ห่วงไหม อย่า มันสิถึกตาพลอยใส
ดื้ออีหลีเฮ้ย เบิ่ง
มันมึนแต่ละมื้อ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ขึ้นไปเทิงนี่ก็แนวให้หลิ้น บ่หลิ้นดอก พูน มักไปบ่อนบ่ให้หลิ้น บ่อนหมากพริกปลาแดก บ่อนแนวเพิ่นสิแสบกระโตพุ่น โอ้
เก่งอีหลีนะ เก่งอีหลี อันแน่
โอ้ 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 หัวปกเสียไหมเด้ หู หมุนไปหมุนมาจะสิฮอดพู้นแหละ
ความดื้อของมัน
เบิ่งแน่พลอยใสเมื่อกี้ มันยังเห็ด
เออ ว้าว เห็ดเห็ด
ห่าน เจ้าช่างพยาหกนะเด้อพี่น้อง ขึ้นเด้งๆ มอนดู
เด้ง เด้ง เด้ง
โอ้ย
เด้ง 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 เด้ง
เด้ง เมื่อกี้ เด้ง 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 โอ้ย ฉันหงายหลังลง ว้าว
คนดื้อ
เด้ง เด้ง มิวกี้
ใช่ ความมึน
เออ เด้ง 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 มิวกี้
หวัดดีจ้า
ไล่ขึ้นสนอนว่า
ไว้กินขนมบ่
หวัดดีจ้าอีกเด้อ หวัดดีจ้าคือว่าหันไว้
นี่
บัดถ่ายแล้วบ่หวัดดีจ้า โอ้ย หลินมอน
น่ะน่ะ
เบิ่งแน่พลอยชัยค่ะหมุนไปหมุนมา
เอา ขนมมาให้แน่
ทูจ้า ทูจ้า
ดีจ้า อยากกินขนมจ้า
พลอยชัยก็โงย โอ้ย ระวังหัวโงย หัวโงย แล้วอีนี่ก็สิตกอีก ปวดขนาดได้วะ มันสิสุกตกเตียงเลย
ไปได้เบิดสองนี่บ่อยากสิฟ้า
ว้าย ผู้น่ะไปเป็นนำอีกผู้หนึ่ง โอ้ย
งุย
ผู้สิมาเด้งอยู่บินบิน เด้ง
งุย
เด้ง เด้ง เด้ง
เอาลูกอ่ะ
คนมักเด้ง โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ให้ลิ้นแน่ ให้ลิ้นแน่
เห็นว่าใส่ลิ้นนี่ห่วง
สำได้สำหนึ่งนะ พญาติของเล่น
โอ้ ป้า ยังน้อยหนึ่งเกือบลงทั้งหมอนทั้งคนนะ
คนขี้ดื้อ
เอา
เอามาลิ้นพ่อใช่
แต่ละมื้อนี่หัวปกปกหลายรอบแล้ว เอาระวังนะ โอ้โห ระวังมันอันนั้นถืกพอใส่ อยากกินมาม่ำนะบ่
พูด พูดมาม่ำ พูดไปจับเอาไป โอ้แล้วยังมาจับอยู่เนาะ พอใส่แล้ว ไม่ไหวเลย
จับเอาเลย เบิ่งสิป้า เพิ่นสิจับบ่ เพิ่นสิจับบ่ เด้อ เบิ่งเด้อ จับเอา จับเอา จับเอา
ยกขึ้น
ยกขึ้น ยกขึ้นมายก
สมองนี่ใช้สมอง ใช้สมอง เออ
เอาจับมาดิ
ไปเอ้ย บ่อยากยกให้มัน
ยกให้มันเลย มันป้าเลย
เออ ป้าฉลาดคือยังเด้
ขบู
ฉลาดเนี่ย มันเป็นตาฉลาดนะ คันหมูจับให้เลย เพิ่นก็ป้าหมูจับ เพิ่นก็บ่จับเลย ยกขึ้นลูก ยกขึ้น นอนไว้ นอนไว้ นอนไว้
นอนกินไว้ใช่ไหม มันจังออกไว้
นอนตึมตึมตึมลงไว้
นอนกินมันจังออกไว้
นอนลง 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 กูสินอนถ่าได้นะ
อย่ายกขา ยกขา จับเอานี่ นี่ นี่ จับเอานี่ จับเอาไว้ไว้
โอ้ย
เพิ่นสิจับบ่ถ้าเบิ่งเด้อ ว่าชัยกำลังจับหนัง
หนังได้อยู่ ชั่วคราวหน่อย ฮะ
จักลิ้นมันหรืออิหยังมันเบิ่งดูจ้ะ
บ่ได้แม่นลิ้น หัวใจมันบ่
หัวใจมันบ่หรือตับมัน อย่าเฮ็ดก็ลูก เฮ็ดหยังนะบ่เจ็บส่วนน่องวะฮะ กินนมเพิ่นมักเฮ็ดอันนี้ คนส่งดำๆ บ่รถ จับเอาไหมไหม มันบ่ออกแล้วฮะ
ปล่อยลม
ละมืออะแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นมีพลอยไซอยู่นำดอก เพิ่นยังอยู่ในเตียงเฮิงเติบนะ ปกติเพิ่นบ่ได้ลิ้นได้ เพิ่นบ่ได้มาคว้าให้อุ้มนะ นี่เพิ่นมีหมู่ลิ้นในเตียงเด้ เพิ่นยังยอมอยู่ในเตียงนะ ข้าวของกระจุยกระจาย มิวกี้เฮ็ด ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ซัพพอร์ตและมิวกี้และทุกๆคนในครอบครัวเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าได้ไหมมิวกี้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าได้ไหม
กินบ่ขนมเอาไว้
อ๋อ เช็ด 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 ไป